วันนี้ Winggod Family จะขอพาเพื่อนๆมาเปิดพิกัดกับคาเฟ่ลับสุดหรู ที่สายคาเฟ่ไม่ควรพลาด กับ The Welkin Rooftop เป็นคาเฟ่ที่เที่ยวได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ให้ชมวิวทิวทัศน์ย่าน HuaiKhwang แบบ Bird Eye View บนดาดฟ้าชั้น 4 เลย ที่ร้านมีที่จอดรถให้พร้อม แล้วไม่ต้องห่วงว่าจะขึ้นบันไดไปเหนื่อยนะ เพราะสามารถกดลิฟต์ขึ้นไปได้เลย มีทั้งมุมเด็กๆ และมุมผู้ใหญ่ และอีกหนึ่งความลับสำหรับสายเขียว ทางร้านมีห้องสุดฟินกันให้ด้วย แต่จำกัดอายุนะ มีให้เลือกทั้งข้างในสไตล์เกาหลี และข้างนอกสไตล์ street ที่ตกแต่งอย่างสวยงาม มาถึงแล้วก็ต้องสั่งเครื่องดื่มเย็นๆ ดับคลายร้อนกันสักหน่อย โซนคาเฟ่จะเปิดถึง1 ทุ่ม แต่ถ้าเป็นข้างนอกยาวๆถึงเที่ยงคืนกันเลย ในบางวันจะมีดนตรีสดให้ฟังกันด้วยนะ ใครอยากตามมา The Welkin Rooftop ตั้งอยู่บนแขวงสามเสนนอก เขต HuaiKhwang เยื้องกับปตท.สุทธิสารนิดนึง ก็อย่าลืมถ่ายรูปกลับมาฝากกันด้วยนะ